สวัสดีค่ะ วันนี้น้องไอเดีย
จะมาบอกรัก
จะมา จะมาบอกรักพ่อแม่ค่ะ
รักใครอีกคะ
รัก รักตา รักยายค่ะ
หนูจะมาร้องเพลง
หนูจะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ
โอเคค่ะร้องเพลงเอาเลยค่ะ
ถ้าแม่ปังอยู่ไม่มาแม่อยู่ไหนไม่มาแม่เป็นไทยชัวชัวรักกลับมา ถ้าแม่ปังอยู่คิดคิดถึงหนูน้อยนะหนูก็สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กด
อ่ะร้องอีก
ี
ถ้าแม่ฟังอยู่
ถ้าแม่ปังอยู่ไม่มาแม่อยู่ไหนไม่มาแม่เป็นไทยชัวชัวรักกลับมาถ้าแม่ปองอยู่คิดถึงหนูน้อยนะหนูก็สัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี
ทำไงร้องจบแล้วทำไงคะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
โอเค